สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมวันนี้ราคาสามร้อยบาททุกรายการเลยครับผมอ่ายกเว้นรายการพิเศษครับผมอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อาจจะเป็นรายการที่ยี่สิบครับผมเป็นหลวงปู่ทวดครับผมอันนี้เป็นรายการพิเศษของ อี พี นี้นะครับผมนี่ ยกเว้นรายการนี้นะครับผม อ่าที่เหลือก็จะสามร้อยทุกรายการเลยครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม อ่ามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับนี่เป็นขุนแผนครับผม นี่ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับนี่ครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับ หรือว่ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับรายการที่หนึ่งครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองอันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเป็นพระเนื้อดินนะครับผม อาจจะเป็นรายการที่สองนะครับเนี่ยครับ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สามนะครับ ครับรายการที่สามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม เรียมพลาสติกมาแล้วนะครับผมนี่เป็นรายการที่สี่นะครับ นี่ครับ ถูกใจวงไหนชอบใจวงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสองอ่าราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผมนี่ จะเป็นรายการที่ห้านะครับ นี่ครับรายการที่ห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผม อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออีครับผมนี่ นี่ก็เป็นรายการที่หกนะครับ นี่ครับรายการที่หกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม นี่ นี่จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่แปดครับผมนี่ จะเป็นรายการที่แปดนะครับ นี่ครับ นี่ครับรายการที่แปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับผมนี่ นี่ครับผม จะเป็นรายการที่เก้านะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับผม นี่ครับรายการที่เก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สิบนะครับ ครับรายการที่สิบครับผมราคาสามร้อยบาทครับ เอาไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผมอันนี้เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมครับผมนี่ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมครับผม นี่ครับ นี่ครับ รายการที่สิบเอ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สิบสองนะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม หรือว่ารูปภาพไม่ชัดยังไง แอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสองครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผมนี่ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ อันนี้เป็นเหรียญอะไรนะ เหรียญพัดยศครับผม หลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ มันจะเป็นรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับ รายการที่สิบสามผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม อันนี้เป็นเหรียญสร้างบารมีครับผม ปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณครับผม จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ครับผมมีรอยจานนะครับผมมีรอยจานบางๆ นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผม เหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณครับผม นี่ครับ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้าครับผมนี่ วัดบ้านไร่ครับผม นี่ครับ รายการที่สิบสี่ครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญนั่งพานครับผม ชนะมารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับผมนี่ นี่ครับ ปีสามเจ็ดครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญนั่งพานครับผมนี่ชนะมารครับผม หลวงพ่อคูณครับผม ปีสามเจ็ดครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมนี่ นี่ครับ นะครับ รายการที่สิบห้าผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดครับผม รายการที่สิบหกครับผมนี่ หลังหนังสือครับผมวัดช้างให้ครับผม นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลังหนังสือครับผมอันนี้ นะครับรายการที่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมนี่เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดครับผมอันนี้เป็นเหรียญปิดตาพังพระการครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ครับผมเป็นเหรียญปิดตาพังพระการครับผม นี่ครับรายการที่สิบแปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผ่านครับผมนี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อผ่านครับผม จะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ นี่ครับผมหลวงพ่อผ่านครับผมผ่านตลอดครับผม มีต่อโค้ดนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบเก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ นี่จะเป็นรายการพิเศษของ อี พี นี้นะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบครับผม อันนี้ผมแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ